โอ๊ย นัดกันมาทำงานพร้อมกันเลยค่ะ
แหม คราวก่อนก็เห็นกลับบ้านพร้อมกัน เดี๋ยวเนี้ยมาแล้วกลับพร้อมกันบ่อยนะคะ อุ๊ย หรือว่าคบกันแล้วคะ
อุ๊ย
บ้าซออู้คบเคิบอะไรเรา นี่ก็พูดไปเรื่อย
โอ้ยทำเป็นไก่ทำเป็นไก่
อืมพอดีว่าเมื่อกี้ บังเอิญเจอกันที่
ที่ไหน
หน้าธนาคาร
ใช่
โอ้
แต่แต่ผมว่าไม่เนียน ดูก็รู้ว่ามีพิรุธ
พิรุธใหญ่ด้วย
เฮ้ย จะไปแซวเขาทำไมเรา วันก่อนพี่เห็นนะเราสองคนซ้อนมอไซค์กลับบ้านนี่ใช่ป่ะ
พี่เห็นด้วยเหรอครับ อ้าว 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 อ้าว
เฮ้ย พี่เห็นอยู่
โอ้ยคนอย่างนี้ไม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์หรอกคะพี่ภูมิ คนหน้าเหมือนหรือเปล่าคะ
แล้วพี่จะเสียงสูงทำไม
เธอไม่ได้มีอะไรปกปิดฉันใช่ไหม เธอรู้ใช่ไหม ว่าสาขาเนี้ย ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้